เข้าไปแล้วก็อย่าเพิ่งหยิบพู่กันนะคะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องแห่งความลับนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันมีอะไรเกิดขึ้น
อ่าเข้าไปเลยค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะ เลือกโหลที่คิดว่าเป็นหมึกล่องหนนะคะ แล้วยืนประจำโหลนั้นเลยนะคะ โอเคยังคะ ค่ะคำถามในรอบนี้นะคะ มีอยู่ว่าใครเป็นพ่อ
อ่าประลองฝีมือกับแม่มดของเรานะคะ เดี๋ยวยืนพักรถนิดนึงนะคะตอนนี้แดดร้อนมาก
หนูเอาสีดำอ่ะ เขียนให้หนูหน่อยหนูเอาสีดำ
เดี๋ยวจะแจกโปสการ์ดให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตอบคำถามแม่มดกันที่ด้านในโดยการใช้พู่กันวิเศษที่เราเตรียมไว้ให้พร้อมกับน้ำหมึกล่องหนนะคะ หมึกนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณ ไปใช้โหลที่ถูกใจแม่มดจะมีคะแนนพิเศษให้หนึ่งร้อยคะแนนจากที่คุณตอบ
แต่ว่าดาว
ต้องตอบ
ไม่กระจุกกระจุกแล้วเมื่อไหร่จะแตก
ไม่ได้จะมีแม่มดเป็นตัวช่วยคอยตามแต่ว่าขอหักห้าสิบคะแนน
เพราะว่าต้องมาทำเป็นการ์ดเป็นอะไร
เวลาเขียนคำตอบก็คือเขียน
ก็หลังจากที่เราได้โปสการ์ดที่เลดแบ็กกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาตกแต่งโปสการ์ดกัน โดยตรงนี้มีนี่ มีให้ตกแต่งเพียบเลยทั้งทรายสีทั้งเม็ดถั่วทั้ง ยางเลยที่อยากใส่ เดี๋ยวเรามาทำดูนะครับ
ใครไม่ทราบคำตอบเดินมาหาพี่เลยค่ะ ใครที่คำตอบเสร็จแล้วนะคะ ด้านนี้นะคะ
ศิลปะได้เล็กมากเลย
ที่ตัวป่วย
อย่าแต่ต้องถูกการตอบที่แม่มดจะสั่ง ตอบถูกได้สองร้อยคะแนนนะคะ ตอบถูกแล้ว
เชิญทางด้านหลังนะคะ ให้คะแนนเสร็จแล้วเชิญทางด้านหลังเลยนะคะ
ถ้าตอบไม่ได้ตัวช่วย
ไปแล้วนะ มะนาว ไอ้นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ทาในรูปมันจะได้เป็นรูปๆนะ
ตอบผิดสิบไม่ต้องใช้เราให้ห้าสิบคะแนนนะคะ
แต่งการ์ดค่ะ
นานไปมั้ง
หอพัก
เดี๋ยว
วิธีการหาหอหอพักก็คือในค่ะตามตามนี้ค่ะแล้วก็ลองมองหาดู
แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะ
เดี๋ยวเราน้องๆไป
เล่นร่วมเล่นอีกเกมหนึ่งนะคะนี่นะคะ แล้วก็หาหอพักตัวเองให้ครบจะได้รับของรางวัลอยู่ด้านนี้นะคะช่องสุดท้าย
และนี่ก็คือโปสการ์ดของผมนะครับ โปสการ์ดที่ผมภูมิใจนำเสนอ นี่ สวยงามไหมเอ่ย งั้นเดี๋ยวเราไปดูงานอื่นกันต่อดีกว่านะครับ